ครับ สวัสดีครับ มาดูวิธีปลูกมะพร้าวให้รอดนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ มาดูการขุดหลุมเลยนะครับอันดับแรก นี่กล้องเข้ามาซูมดูหลุมสิหลุมเราขุดประมาณนี้นะครับ แค่ไว้ละวางแค่ลูกมะพร้าวเฉยๆนะครับ ไม่ขุดลึกนะครับสไตล์ผมขุดปลูกจะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ปลูกประมาณนี้ ส่วนรากนะครับ รากถ้าเกิดมัน เน่าอะไรเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ที่มันมีรอยช้ำจากการเราถอนมาที่มันเพาะชำไว้นะครับ ถ้าถอนทิ้งอันนี้ยาวไปก็ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาแตกใหม่เอง ประมาณนี้นะครับ ปลูกก็วาง45องศานะครับ วาง45องศาแล้วก็กบเลยนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆสไตล์ผมนะครับ ถ้าอยากทำก็ต้องลองนะครับ ก็ทิ้งไว้ ประมาณ1 เดือนนะครับพอมะพร้าวมันเริ่มติด ที่กินสารอาหารจากในลูกมะพร้าวนี่นะครับ ต้นเขาจะเริ่มตั้งตรงขึ้นนะครับ แล้วเราค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเราก็ กบด้วยฟางหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเอาฟางมาคลุมหน่อยครับ เราก็คลุมด้วยฟางหน่อยนึงนะครับ ให้เขามีความชื้น หน้าดินหน่อยนะครับ เพราะว่าเราปลูก ระบบ เขาเรียกระบบ น้ำน้อยนะครับเพราะผมไม่ได้วางระบบน้ำนะครับอาศัยปลูกช่วงต้นฝนนะครับ เขาจะรอดช่วงนี้นะครับ แล้วเขาใช้เวลาในการ ติดไม่นานนะครับเดือนหนึ่งแล้วช่วงหน้าฝนนี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้เขารอดนะครับ พอเขารอดแล้วเราค่อยมาวางระบบน้ำนะครับหรือว่าระบบรถก็ได้ครับตักรถ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย สไตล์อยากทำก็ต้องลองครับผม จากปลูกเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆ เนี่ย คลุมฟางให้ความชื้น ปลูกเอียง45องศา นี่ครับ ปลูกไว้สองฝั่งเลยครับ ผมก็จะปลูกไว้ประมาณ10 กว่าต้นนะครับ ชุดก่อนหน้านี้ก็นู่นครับ ฝั่งทางโน้นนะครับ กำลังโตแล้วครับ2 ปีจะเข้า3 ปีแล้วครับเริ่มใหญ่แล้วครับ เราจะมีชุดกำลัง อะไรเขาเรียก ขึ้นจันทร์เป็นจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับคลิปต่อไปนะครับรอชมครับผม ขอบคุณครับ